ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นโทนสีขาวครีมทองนะคะ สวยงามหรูหรามากๆเลยนะคะ จะมีช่อขนาดกลางนะคะ คือแบบนี้ค่ะ สีขาวครีมนะคะ แล้วก็ทองค่ะ เย็บแซมสีน้ำตาลนูดนะคะ เพื่อให้ช่อดูเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่อแบบนี้นะคะจะเป็นช่อขนาดใหญ่ค่ะ วี ไอ พี นะคะ สีขาวสีครีมสีทองนะคะ มีสีน้ำตาลนูดนะคะ เพื่อให้ช่อดูเด่นขึ้นค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับออเดอร์ชุดนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆออเดอร์ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะเตรียมตัวออกเดินทางค่ะ พี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ ใช้ธีมงานสีอะไรนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบโทนสีนี้แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ